อย่างนี้ผมแบบผมไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ยขอบคุณพระเจ้ามากเลยที่ยายผม จะได้รับความรอด
แยกกันค่ะ
คนที่ไปมาเลเซียมา ไม่พูดเหรอ
พูดครับแม่พูดก็รอจังหวะอยู่ครับ
อย่า
ก็
ให้พี่นาทีนะ
ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับผมที่พระเจ้าได้ให้ประสบการณ์ในการที่ไปแสวงหาพระองค์แล้วก็ไปนมัสการพระองค์ในที่ที่ไม่เคยไปมาก่อนเพราะไม่เคยออกจากประเทศไทยมาก่อนเลยคือไปที่แรกเลยคือไปที่มาเลเซีย ครับผมเป็นครั้งแรกด้วยในชีวิตที่เดินทางออกนอกประเทศ ก็ขอบคุณพระเจ้าครับผมที่พระเจ้าให้เห็นหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นการทำงานของคนที่นั่นนะครับผม หรือว่าการที่พี่น้องทุกคนที่นั่นนะครับผมทุกคนแบบว่า มีใจให้พระเจ้าแบบว่า โหเต็มร้อยแทบภาษาไทยที่บ้านเราแทบจะแบบว่าขายที่ขายนามาอยู่กับพระเจ้าครับผม ก็คือ ใช่ครับผมแล้วไปก็คือที่ผมได้ประสบการณ์แบบว่า สุดๆเลยกับพระเจ้า แล้วก็รู้สึกว่า เป็นการอธิษฐานที่แบบว่ารู้สึกว่า พระเจ้าตอบณตอนนั้นเลยคือตอนนั้นมันจะมีเป็นหลายประเทศครับรวมกันไปก็คือประเทศไทยมีอยู่แค่3คน แล้วทีเนี้ยทีมแปลของเขาแต่ละคนเนี่ยก็คือจะมีแต่มีคือรุ่นเด็กอะครับผมคืออายุประมาณแค่20ต้นๆขึ้นไปคือทุกคนนั่ง กันแล้วคือเป็นกลุ่มใครกลุ่มมันแล้วก็คือมีไวเลสให้แต่พอดีรู้สึกไปตอนนั้น ครั้งแรกเลยที่อาจารย์จีนเริ่มงานแล้วทุกคนเริ่มงานทุกอย่างผมก็สังเกตดูว่าเอ๊ะทำไมเขาพูดภาษาอังกฤษกันแต่ทำไมผมฟังไม่รู้เรื่อง คือแบบว่าหูดับเนี่ยหูดับครับผมแล้วเนี่ย คือมันมีแบบว่าคล้ายๆกับเหมือนพระเจ้าต้องการให้เราทำอะไรสักอย่างผมเลยขออธิษฐานกับพระเจ้า อธิษฐานกับพระเจ้าพระเจ้าขอให้พระเจ้าทรงเปิดตาเปิดใจแล้วก็เปิดหูของลูกทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เกี่ยวกับ สิ่งที่ จะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเทศนาหรือว่าจะเป็น testimony หรือว่าเป็นคำพยานต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ไปแสวงหาพระองค์ขอให้พระองค์เปิดเผยแล้วก็ช่วยในการที่จะ แปลแล้วก็สรุปถ่ายทอดให้กับคนที่ไปด้วย ก็ขอบคุณพระเจ้าหลังจากที่อธิษฐานพอเล่นเพลงเล่นพิณไปนมัสการจบ พระเจ้าก็ให้สิ่งนั้นกับเราคือพระเจ้าให้กลับมาคือมันเป็นการอัศจรรย์มากเลยช่วงแรกเลยชั่วโมงแรกเกือบ2ชั่วโมงคือเขาพูดภาษาอังกฤษกันแต่คือเหมือนเราหูดับฟังไม่รู้เรื่องไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะลำโพงไม่ค่อยดังหรือว่าอะไรก็ตามแต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้ทรงได้เห็นว่า อย่างน้อยถ้าเรามีจิตใจที่อยากจะติดสนิทกับพระเจ้าและทูลขอพระเจ้าพระเจ้าทรงตอบและพระเจ้าทรงเปิดเผยทุกสิ่งขอบคุณพระเจ้า